เบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมมื้อนี้นะครับเนาะ สวยงามนะครับเนาะพญานาคก็หลาย องค์นะครับเนาะ พญานาคเจ็ดเศียร มันเจ็ดเศียรบ่พี่น้องสองสี่หกแปดเก้าเก้าเศียรพี่น้อง สวัสดีครับช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาที่วัดนะครับเนาะ ก็แวะมาถ่ายรูป สวยงามพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งนะครับเนาะ วัดสวยงามมาอุดรก็แวะมาเที่ยวได้ครับเนาะ วัดสระมณีนะครับเนาะ สวยงามพี่น้อง
แม่ว่าเหี่ยวแม่ใช่ให้
เบิ่งบรรยากาศครับผม
เออได้อยู่ ป้าเอาขึ้นมามันจะง้อ
ครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับ สวยงามครับ มาอุดรก็แวะมาเที่ยวได้นะครับเนาะ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะ ทางหนองหานเฮานะครับเนาะ สวยงามพี่น้อง บรรยากาศนั่นกันครับ สวยงามครับ บรรยากาศนำกันครับ สวยงามพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม แวะมาได้นะครับที่จังหวัดอุดรนะครับเนาะเพื่อมาเที่ยวนะครับมาหาปู่ตาเฮาเฮาก็แวะมากราบไหว้ได้ที่วัดสามณีนะครับเนาะ บรรยากาศครับสวยงามนะครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับเนาะงวดนี้อย่าลืมไปหาซื้อไว้นะครับเนาะ เลข เจ็ดเก้ากับสิบเจ็ดนะครับเนาะหนึ่งเจ็ดนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ถือไปร่วมกันครับงวดนี้ สวยงามเนาะ สวยงามครับพี่น้อง ที่วัดสะมณีนะครับ บรรยากาศไปร่วมกันพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมมื้อนี้ สวยงามนะครับ บรรยากาศไปร่วมกันครับ พญานาคก็สวยงามนะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะที่วัดสระมณีเฮานะครับเนาะ ที่จังหวัดอุดรนะครับเนาะ มาเที่ยวมาชมได้นะครับเนาะ บรรยากาศไปนำกันครับ ที่มันมักเด็กตัวแดงกว่านี้
งวดนี้บ่เสี่ยเอก
ครับ
ก็ปู่บอก ปู่บอกรอบสะโพกเก้าสิบ
อืม
บ่แน่เดะเก้าศูนย์กับสิบเก้าเนาะ
ครับ
เก้าศูนย์กับสิบเก้า
เสี่ยเอกเล่นสิบเจ็ดกับเจ็ดเก้า
ค่ะ แล้วก็สิบ สิบเจ็ด
ครับ
กับเจ็ดเก้านี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าฝันได้ได้ปลาข่อเนาะ ฝันได้เจ็ดศูนย์
ครับ
นั่นล่ะ ก็อย่าลืมเจ็ดศูนย์เนาะเสี่ยเอก
อืม ครับ
นั่นล่ะก็บ่แน่ค่ะ มื้อนี้ก็วันพระเนาะค่ะเนาะ มาหาทำบุญเจ
ครับผม
หากราบพระค่ะ
ครับ
พา เอฟ ซี มาเบิ่ง โอ้ วัดเพิ่นนี่เฮ็ดสร้างพญานาคหลายองค์เนาะเสี่ยเอกเนาะ
ครับ เป็นวัดของสายพญานาคครับ
แม่นค่ะ ทั้งเจ็ดเศียรทั้งเศียรเนาะค่ะเนาะ อืมมากับแม่ครูเลยไป
ครับผม เป็นเศียรพญานาควัดเต่าก็เป็นเศียรพญานาค
อืม
วัดสามณี
สระมณี
สาม
วัดสระมณี
ณี
นี่เด้
เป็นสิเป็นวัดสายพญานาค สิมีแต่พญานาคหลาย
อืม
สวยงามพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมมื้อนี้นะครับเนาะก็แวะมาเที่ยวได้ที่อุดรธานีเฮานะครับเนาะ วัดสระมณี แถวหนองหานนะครับเนาะ มื้อนี้แม่ครูก็แต่งตัวแบบชิลๆนะครับ มาทำบุญนะครับเนาะ เป็นสายมาทำบุญนำนะครับเนาะ มื้อนี้วันพระนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม วันพระก็มาเฮ็ดบุญนำนะครับเนาะ พักผ่อนจิตใจนะครับเนาะ <laughs> สวยงามนะครับเนาะ แวะมาชมกันได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อย่าลืมเลขสิบเจ็ดกับสิบเก้านะครับแล้วเก้าสิบเนาะเจวันบอกมาแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ถ้ามาก็ชอบซื้อได้ เบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมมื้อนี้นะครับเนาะ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
สวยงามนะครับเนาะพญานาคก็หลาย องค์นะครับเนาะ พญานาคเจ็ดเศียร มันเจ็ดเศียรบ่พี่น้องสองสี่หกแปดเก้าเก้าเศียรพี่น้อง พญานาคเก้าเศียร สวยงามพี่น้อง
น้ำดีถือมาตี
ครับเฮ็ดเฮ็ดบุญไปนำกันพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม กำลังมารวมบุญนำนะครับเนาะ
แบงค์นี้หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้าแม่ครูได้นะครับเนาะ
นี่หนึ่งศูนย์สี่หาหนึ่ง
โอเค
มื้อนี้แม่ครูมาลุคแบบชิลๆครับผม เงียบเลยเจ๊วรรณ
สาธุสาธุ
เอาขึ้นลงมาแห้ง
อืมให้ลูกหลานได้เฮ็ดได้สร้างร่วมกันไปสร้างนำเพิ่น
อืมลมแรง สาธุสาธุไปนำกันพี่น้อง
อ๋อ เปิดเบิดมา
<laughs>
บ่มีลูกอันนี้เบอร์ได้เนี่ยหนึ่งศูนย์ห้าเนาะ
หนึ่งศูนย์ห้านะครับเนาะ
หนึ่งศูนย์ห้าร่วมบุญ
ครับ
โอ้มันใส่ผิดทางนะ
อ่ะ
เพื่อไปลุ้นอาหารรายวันมื้อนี้นะครับเนาะ
ผ้าป่าลอยฟ้า ผ้าป่าลอยฟ้า
ผ้าป่าลอยฟ้านะครับเนาะ ที่วัดสระมณีนะครับเนาะ
อ่าผู้ใดอยากเฮ็ด หอยแคงไปน้ำเพิ่นได้
ครับ
อืม
มาอุดรก็แวะมาเที่ยวได้นะครับเนาะ บรรยากาศ
สวยงามเนาะวัดงามเนาะ
ครับ
อ่ะ
อันนี้เจ๊แตงโมนะครับ
สวยงาม
ใส่แว่นตาดำ
เจ๊แตงโมคนสวย
<laughs>
ก็เป็นหนักหน่อยนะคะเนาะ
เจ๊แตงโมคนสวยเอาเอาเทียบยัดทิดดีแล้วมันเจ็บบ่ได้
ที่สองอัน
สวัสดีนะ
บ่เหลืออยู่เด้น้ำมันเหลืออยู่บ่เต็มอยู่เต็มอยู่
เมดแม็กแล้วนะ เอาถือไว้ให้ไปเถอะ
ใครอยู่ไส
เต็มอยู่นำแม่แตงโมหั่นล่ะแต่ว่ามันดีดขึ้นมานี่ซื่อ
เอากระเทียมเดียวก็ได้ติดกลางๆเออ
อันนี้เอ้ยถึงมัน
นั่นเด้ จ้าค่ะ
อ่าผ้าป่าลอยฟ้าเลยค่ะเด้อ
ผ้าป่าลอยฝ นี่ค่ะ
สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะแม่ครู
วันนี้มาเที่ยวชิวๆนาคน้อยนาค
ให้นักน้อยยิ้มนำหมู่แหน่ค่ะ
ครับ
นาค
ห้ามหน้าบูด
หนักหน่อยนะครับเสียขาว
มาแตงโมก็มา
ครับแตงโมใส่แว่นตาดำนะครับ
ตาจะพาขึ้นไปกราบปู
ค่ะได้เป็นคนที่ว่าเข้าเสียกัน
ครับผม
พาขึ้นไปกราบนะคะบรรยากาศดีเลย
ครับผม บ่ได้มาจักเที่ย แต่มาเที่ยแรก <laughs>
เป็นคนท่าเที่ยวค่ะว่าคนเรา
ต้นขาออกนะปูเด้อ
สาธุ สาธุไปนำกันครับ
ขออนุญาตปูเด้อขออนุญาตครับนี่สร้างค่ะนี่ตู้บริจาคที่นี่กันนะ
ด้านบนนะครับ สวยงามนะครับ
เราสร้างนะสี
ระฆังก็มีพี่น้อง ถวายผ้าไตร
บูชาผ้าไตร
อ่าอันเนี้ย
อะไร
ทำบุญ กระดิ่ง
หาบ่
กระดิ่งทอง กระดิ่งเงิน
เดี๋ยวจะบินมาเบี้ยก่อนนี่สิจ๊ะ
ครับ ก็เลยก็ไปติด ติดกระดิ่ง
จะยิงเงินจะยิงทองเอาก็หอยที่
เก้าเจ็ด <laughs> สาธุ สาธุไปนำกันครับ <laughs> งวดนี้เริ่มเก้าเจ็ดเด้อพี่น้อง ซื้อไว้นำกันนะครับ เก้าเจ็ด สาธุ สาธุ
เออ
มันปก สาธุนะครับมาติดกระดิ่งนะครับเนาะ ที่วัดสะ มานีนะครับ
เขียนให้ละเด้อเก้าเกียรติเด้อ เอฟซี
เก้าเจ็ดครับผม <laughs>
อืม ทำไปคู่เขียนเก้าเกียรติ
เก้าเจ็ดนะครับ สาธุสาธุนะ
มันมานี่เฮงนำกันนะคะเนาะ
ครับ
ไปกราบปู่ก่อนปะ
ไปกราบปู่ครับ เมืองบรรยากาศครับ ปิดทองลูกนิมิตนะครับ ปิดทองนะครับ ทองลูกนิมิตนะครับเนาะ
ค่ะว่า
สวยงามครับพี่น้อง เอฟ ซี
เดียนสวรรค์
บรรยากาศสวยงามนะพี่น้อง สาธุสาธุนำกันครับ
ปิดตะวัน
อ่าแม่ครูกสิ
เออถ้าไปติดมือถ้าบอกแล้วเที่ยวไปติดมันบ่มันจะไปอยู่
ติดทอง
ปิวออกหมด
อืม
อ่าติดฝังทองลูกนิมิตนะครับ
มือเวสสุวรรณจะเลื่อนเนาะ
สาธุสาธุไปนำกันครับผม ลำลำเรื่อยๆผู้ใดสิมาเขามามุงคลิปนี้นะครับเนาะ
โชคมาลำด้วยด้วยค่ะเด้อ
อย่าลืมเก้าเจ็ดกับสิบเจ็ดนะครับเนาะ
ปู่เอ้ยให้ออกเริ่มงวดที่มานี่ให้ลูกให้หลานได้ทั่วโลกขอให้มันออกห้า เจ็ดศูนย์กับเก้าเจ็ดด้วยสาธุปู่
สาธุสาธุ
ขอพรให้ลูกหลานได้เฮ็ดได้สร้าง แดนสวรรค์นรกสร้างท้าวเวสสุวรรณท้าวกุเวรให้ซื้อปู่เด้อ
สาธุสาธุ
ขอพรเพื่อ เอฟ ซี นะคะ
ครับผม
เอฟซีมา
วันนี้อย่าลืมซื้อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
ปิดทองลูกนิมิตก็ขอ บุญบารมีของหลวงปู่นะคะหลวงปู่
ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ
สถานที่ ขออนุญาตเด้อปู่เด้อให้ได้เฮ็ดได้สร้างให้ผู้ขามีบุญได้ผ้า
เป็นกำลังใจกันแล้วกัน
สายบุญให้ได้สร้างทางวัดว่าอารามได้สร้างแดนสวรรค์แดนนรกให้สร้างท้าวกุเวรเฮ็ดหยังให้เรียบร้อย สา
สาธุสาธุสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ